แจ้งว่ามีเลือดออกค่ะ ก็มีพยาบาลพาไปตรวจปัสสาวะค่ะ แล้วก็ให้นอนรอพบคุณหมอ
อืม อืม
ค่ะ
แค่นั้น
เพราะ ใช่ค่ะ แล้วก็มีคุณหมอเข้ามาตรวจค่ะในห้องคลอด มีการอัลตราซาวด์ทั้งที่ช่องคลอดและที่หน้าท้องค่ะ แล้วตอนที่คุณหมออัลตราซาวด์ที่หน้าท้องอะค่ะ คุณหมอแจ้งว่าพบถุงตั้งครรภ์แต่ว่ายังไม่พบตัวน้อง
ค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้ก็มาอัลตราซาวด์ที่ช่องคลอดค่ะ
ค่ะ
ก็ได้มีการหยิบชิ้นเนื้อออกมา2ชิ้น
ค่ะ
ใช่ แล้วก็แจ้งเลยว่าแท้ง
นี่ คือหมอคนแรกหรือคนที่สองที่หยิบ
หมอคนที่1ค่ะมีคุณหมอ 2คนที่ตรวจหนู
หมอคนที่หนึ่ง คนที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
บอกว่าเจอแต่ถุงแต่ไม่เจอตัวเด็ก
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีชิ้นเนื้อหลุดออกมาสองชิ้น
ใช่ค่ะ
แล้วเธอได้เห็นชิ้นเนื้อไหม
เห็นค่ะ
เป็นยังไงอะ
เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆ คล้ายๆเบคอนค่ะ ไม่มีเลือดติดออกมา
ชิ้นสี่เหลี่ยมเหมือนเบคอน
แล้วด้วยความ ใช่ ตอนนั้นหนูไม่รู้ว่าคนที่เขาแท้งลูกอ่ะ ควรที่จะเป็นชิ้นเนื้อแบบไหน เป็นก้อนแบบไหน หนูก็เลยคิดว่าใช่ หนูก็เชื่อคุณหมอเลยว่าหนูแท้งแล้ว
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ